สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ POP Talk รายการที่จะพาเราเดินทางไปในใจตัวเอง ด้วยคำพูดเล็กๆ ที่อาจทำให้คุณกล้าก้าวต่อไป วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของนักเดินเรือกับนักพเนจร เคยรู้สึกไหมว่าเรากำลังใช้ชีวิตเหมือนคนที่ลอยอยู่กลางทะเล เหมือนจะไปไหนสักแห่ง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเราควรจะพายไปทางไหนดี บางวันฟ้าสว่าง บางวันฝนถล่ม และเราก็แค่นั่งรอให้พายุผ่านไป โดยไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะถึงฝั่ง วันนี้เราอยากชวนคุณผู้ฟังฟังเรื่องราวของสองคน นักเดินเรือกับนักพเนจร นักเดินเรือเขาไม่ได้มีเรือใหญ่ เขาไม่ได้เก่งกว่าคนอื่น แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากคือ เขารู้ว่าเขาจะไปไหน ทุกวันเขาจับเข็มทิศมาดู ทุกครั้งที่พาย เขาเช็คเส้นทาง เขาไม่ได้กลัวมรสุม แต่เตรียมตัวไว้เพราะเป้าหมายของเขาชัด แม้ต้องหลงทางบ้าง แต่เขากลับมาได้เสมอ ส่วนนักพเนจร เขาไม่ได้อยากหนีอะไร เพียงแค่เขาไม่แน่ใจว่าเขากำลังหาอะไร เขาลอยลำไปในทะเล ด้วยความหวังว่าจะเจอฝั่งที่ใช่โดยไม่ต้องเลือก เขากลัวพายุ เขาเลยต้องคอยหลบ เขากลัวคลื่นแรง เขาเลยต้องซ่อนตัว เวลาผ่านไป เขาเริ่มคิดว่า บางทีทะเลอาจเป็นที่ของฉันก็ได้ ทั้งที่ในใจลึกๆ เขาเคยฝันอยากถึงฝั่งเหมือนกัน ลองย้อนกลับมามองชีวิตเราในตอนนี้ เรากำลังเป็นนักเดินเรือที่มีเป้าหมาย หรือเราเป็นนักพเนจรที่กำลังหลงทางในมหาสมุทรที่ไม่แม้แต่จะเลือกเส้นทางใดเลย ข้อคิดในวันนี้ ทุกคนมีเรือของตัวเองอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ทุกคนที่กล้ากำหนดทิศทาง งานที่ใช่ไม่เคยมาจากการรอ แต่มาจากการกล้าลองกล้าผิดและกล้าตรงไปข้างหน้า บางคนใช้เวลาเป็นปีๆเพื่อหนีพายุ แต่มีบางคนใช้แค่1 ปีเพื่อฝ่าพายุ แล้วไปถึงฝั่งที่เขาต้องการ อย่ากลัวที่จะพายเรือของคุณเอง ถึงจะเหนื่อย ถึงจะหลง แต่ตราบใดที่คุณยังมีเป้าหมาย คุณก็ยังเป็นนักเดินเรือ ไม่ใช่เพียงนักพเนจรที่ล่องลอยในทะเลตลอดไป มหาสมุทรเดียวกัน แต่ปลายทางไม่เหมือนกัน คุณเลือกได้ ว่าจะเป็นนักพเนจรหรือเป็นนักเดินเรือของชีวิตคุณเอง ขอบคุณที่ฟังเรื่องราวของนักเดินเรือคนนี้จนจบนะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังล่องอยู่กลางทะเลของตัวเอง ก็อย่าลืมว่าทุกคลื่นที่โถมเข้ามา มันไม่ได้มาเพื่อพาเราจม แต่มาเพื่อให้เราพายเป็น แล้วพบกันอีกครั้งในตอนหน้า กับเรื่องเล่าที่อาจช่วยให้คุณกลายเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม สวัสดีค่ะ